โลกนะคะไม่ได้สอนให้เราเนี่ยเดินถอยหลัง จงจำไว้นะคะว่ากระจกหน้าเนี่ยมันบานใหญ่กว่ากระจกมองหลังเสมอ เพราะโลกนะคะไม่ได้สอนเราให้เราเดินถอยหลัง ทำไมการเดินไปข้างหน้าถึงดีกว่าการเดินถอยหลัง เพราะโลกมันสอนไว้แล้วว่า เวลาก็ไม่มีย้อนหลังกลับ จงนั่งคิดจงไตร่ตรองไว้นะคะว่าที่เราทำผิดพลาด แล้วเรากลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ อย่าไปร้องไห้กับชีวิตในอดีต เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือกลับมาทำให้มันดีขึ้นได้ สิ่งที่เราจะทำให้มันดีขึ้นได้คืออะไรรู้ไหมคะ ให้เราโฟกัสกับปัจจุบันจำไว้นะคะว่าอดีตที่เราทำอะไรไว้เนี่ยมันส่งผลกับปัจจุบันวันนี้ แล้วสิ่งที่เราทำกับปัจจุบันเนี้ยวันเนี้ยมันก็จะส่งผลกับเราในวันพรุ่งนี้ แล้วมันส่งผลกับเราในอนาคต เราอยากจะเป็นคนแบบไหนล่ะ ในโลกที่เราอยู่ในธุรกิจที่เรากำลังทำสิ่งที่เราต้องตัดสินคือเราต้องโฟกัสไปข้างหน้า พี่หญิงไปบรรยายให้กับแบรนด์นะคะ ธุรกิจระบบตัวแทนเนี่ยมากกว่า 300 แบรนด์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่หญิงจะสอนน้องๆตัวแทนว่าถ้าอยากจะประสบความสำเร็จต้องโฟกัสแล้วลุยทำกับแบรนด์ที่เราตัดสินใจก้าวเข้ามาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถามว่าทำไมต้องโฟกัสคะ เพราะธุรกิจทุกธุรกิจค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีแบบแผนมีนโยบายมีวิธีการที่ไม่ค่อยแตกต่างกัน แต่สิ่งที่มันจะทำให้คนที่เข้ามาในองค์กรองค์กรนั้นแตกต่างกัน นั่นก็คือการโฟกัสแล้วการตัดสินใจว่าเราจะสำเร็จแล้วเติบโตไปพร้อมๆกับบริษัท เราเข้ามาเป็นนักธุรกิจหรือเราเข้ามาเป็นนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวคืออะไร เข้ามาทานสินค้าไปสักเดือน 2 เดือน เข้ามาเรียนรู้ไปเดือน 2 เดือนอ่ะเบื่อละเดี๋ยวไปทำบริษัทใหม่อ่ะเหมือนเดิมอีกเข้าไปเรียนรู้ซื้อสินค้าไปใช้แป๊บแป๊บหนึ่งก็เปลี่ยน คนที่เป็นนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แต่คนที่ประสบความสำเร็จคือโฟกัสโฟกัสและโฟกัสค่ะ พี่หญิงอยากจะให้น้องๆทุกคนนะคะโฟกัสกับแบรนด์ที่ตัวเองกำลังทำอยู่วันนี้ แล้วมองอนาคตของตัวเองให้ออกว่าเราอยากจะเป็นใครในอนาคต แล้วก็ถามกับตัวเองว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนคนนั้นเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างทำคลิปเรื่องอะไรพูดไลฟ์เรื่องอะไร และจะต้องมาตอบคำถามให้กับคนที่เป็นผู้ติดตามเราเกี่ยวกับประเด็นไหนบ้าง ถ้าเราสามารถตอบคำถามง่ายๆแบบนี้ เราจะเป็นคนที่เดินหน้าและประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ